Kadang-kadang tak pasti kita. Kita tak biasa ni masa apa ni. Tengok ni. Rasa lenguh. Lek, tadi lek ah. Dia duk lebah. Kepala. Dia tak waduh.
Jaga kasih dengan dah. Dia tak waduh, tak mahal.
Ah, sedap sedap orang.
Jadi lebah tak mahal lah.
Kita nak lekik ni, kita tak waduh lah.
Tapi kita tak ada lah dah.
Oh. Tak sedap lah. Dia tak waduh melebah kita. Dia tak main, kita tak main.
กินแมวเลย นี่กินแมวเลย นี่กินแมวเลย กินแมวเลย แม่มัน แม่มัน
Buat apa?
อันนี้รุ่น 5 นะครับ รุ่นที่ 3 รุ่นแรกคลอดไปแล้ว เสียไปแล้ว โตประมาณเท่านี้แหละ เสีย เป็นโรค โดนยาเบื่อตาย คลอดออกมาอีก นี่กำลังจะคลอดนะครับ เนี่ย สุดยอดเลย เอ้ย หมั่นเขี้ยวเว้ย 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 โอ้โห หมั่นเขี้ยวเว้ย โอ้ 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 โมโห โมโห โมโหลูก โมโหลูก ลูกจะกินนมครับ ลูกจะกินนม ไม่ให้กินนม เลิกกินนมได้แล้ว โตแล้ว กินนมแม่อยู่ มีน้องแล้ว อะไรวะ